อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกัน เบาๆนะครับ เพราะว่า ฝนตกทั้งวันเลย ก่อนอื่นเลยก็คือผมอยากจะขอบคุณเพื่อนๆนะครับ สำหรับ ช่อง AiSarn ตอนนี้มีผู้ติดตามแล้วทั้งหมด 204 คน ก็ขอบคุณเพื่อนๆมาก เพราะผมเริ่มทำมาประมาณเดือนหนึ่งพฤษภาครับ ผมก็อัพคลิปทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของ ของคริปโตเคอเรนซี เอ็น เอฟ ที เกม เอ็น เอฟ ที พวก AiSarn ออร์แกนิกหลักๆ ก็คือผมผมทำฟาร์มออร์แกนิกของผมเองอะครับ แล้วก็จะมีคลังความรู้ต่างๆที่ผมสอน แล้วก็อยากเล่าก็คืออยากเล่าอะไรก็เล่าไปประมาณนี้ครับ โดยตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่าผมอยากจะทำ ปาแอลสุโขทัย อี พี สอง ขึ้นมา ซึ่งผมวางแผนไว้ว่าอยากจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ หมายความว่า ไม่ว่าจะเรื่องของการตัดต่อเรื่องของการเล่าเรื่องอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยครับ ผมอยากจะพาเที่ยวอยากจะพาทุกๆคนรู้จัก สุโขทัยในมุมมอง แบบบ้านๆแบบผมว่าจะนำเสนอแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นไปแอวสุเอ่อใครยังไม่เคยไปไปดู ไปแอวสุโขทัยเที่ยวอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยป่าคาสามวันสองคืนเดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปแรกของแรกๆของผมเลยที่ผมทำก็คือทำเมื่อห้าเดือนนู่นนะครับที่ผ่านที่ผ่านมาคือเป็นช่วงแรกๆที่ผม อยากจะ ลองมาทำ YouTube ดูเพราะว่าหลักๆของผมแล้วผมเป็นสาย programming แล้วก็เป็นสายเขียน coding อะไรพวกนี้ครับ แต่ยังไม่เคยมาทำ YouTube จริงจังก็เพิ่งมาทำได้ประมาณสองเดือนสามเดือนเนี่ยครับที่จริงจังอัพคลิปลงทุกวัน ก็เลยมาหาข้อมูล เรื่องศรีสัชนาลัยเพราะผมมันเป็นบ้านเกิดของผมอะครับผมก็เลยอยากจะ หาข้อมูลเยอะๆแล้วก็พยายามจะถ่ายทอด เอ่อทำให้ ให้คนรู้จักศรีสัชนาลัย ในมุมมองแบบผม มากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ สีเอ่อ อุทยานแห่งเอ่อประวัติศาสตร์อุทยานแห่งประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยมันอยู่ใกล้บ้านผมผมสามารถที่ วางแผนถ่ายคลิป ตัดต่อมีเวลากับมัน หามุมดีๆ แสงดีๆ แล้วก็เล่าเรื่องเป็นวิดีโอดีๆ ออกมาสักคลิปหนึ่งอะครับ เพราะว่า ผมตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะให้ ถ้าในส่วนของเรื่อง เรื่องปลายแอวสุโขทัยอะครับ ผมอยากจะ อยากจะตัดคลิปดีๆ อยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่ เราพอจะทำได้ ประมาณนั้นก็เลยคิดว่า ตอนนี้ก็ มีเพื่อนๆที่สนใจติดตามผมถึงสองร้อยกว่าคนอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยอยากจะ อยากจะทำคลิปไปสุโขทัย อี พี สอง ขึ้นมา แต่จะเป็นการแนะนำ เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยในมุมมองแบบผม แล้วก็ ถ่ายทอดคลิปวิดีโอสถานที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมผมอาจจะ ขอเวลากับมันนิดนึง อยากจะ ได้ภาพ มันโอเคในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ภาพนี้สวยมากเลย แต่เป็นกล้องมุมสูงที่ต้องถ่ายโดยผ่าน GoPro ครับ ซึ่งเอ้ยผ่าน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 โดรน ซึ่งผมไม่มี ก็ผมจะมีแค่กล้อง เอ่อ mirrorless ตัวหนึ่งอะครับ แค่นั้นเองก็คือจะเป็นกล้องตัวนี้ ที่ผมใช้ประจำนะครับ เป็น Fujifilm X เอ็กซ์ ที ยี่สิบ ตัวนี้ครับ ที่จะเป็น mirrorless ที่ผมใช้ประจำในการ ถ่ายภาพ เพราะผมมาจากเริ่มต้นมาจากสายถ่ายภาพอะครับ ไม่ใช่สายวิดีโอ ก็จะหลักๆก็คือจะเป็นเน้นหลักในเรื่องของการถ่ายภาพ แต่ทีนี้ผมเพิ่งมาจับวิดีโอได้ไม่นานมานี้เองอะครับ ก็เลยอยากจะลอง ลองฝึกฝนไปเรื่อยๆ ก็อาจจะต้องไปหาข้อมูล หาข้อมูลแล้วก็อาจจะทำ storyboard แนวมุมมองเริ่มว่าจะถ่ายยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า อยากจะทำออกมันออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ แล้วก็อยากจะ เล่าเรื่องเล่าเรื่องเกี่ยวกับ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยของเรา ให้ ให้มันแตกต่างจากคนอื่นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะ แต่ก็จะพยายามละกัน เพราะฉะนั้นก็คือ อี พี สอง ของปลายแอวสุโขทัยก็คือเนี่ยแหละครับ ผมจะมาเล่าเรื่องอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย มรดกโลกทางวัฒนธรรมของ บ้านเกิดเมืองนอนของผมว่า อืม มันเป็นยังไง มันเกิดขึ้นยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็จะ จะมาลองดูว่ามันจะจะเล่าเรื่องไปทางไหนได้บ้าง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมจะสามารถถ่ายทอดมันได้ดีแค่ไหน แต่ก็จะพยายามศึกษา แล้วก็ มา ร่างเป็น storyboard แล้วก็ลองถ่ายคลิป ให้มันออกมาตามที่ที่เราอยากจะนำเสนอดูครับ คร่าวๆวันนี้ก็คือผมก็อยากจะมา พูด พูดบอกกล่าวเพื่อนๆ ก็คืออยากจะขอบคุณเพื่อนๆนั่นแหละครับ ที่กดติดตามกันมา ตลอด แล้วก็สนใจแล้วก็คิดว่าช่องเนี้ย เอ่อมีมีอะไรที่ ที่น่ากดติดตามอย่างเงี้ยครับ ผมก็ขอบคุณมากๆ โดยผมก็ พยายามแล้วก็ตั้งใจมากๆนะครับ ที่จะ เอาความรู้เอาสิ่งที่ผมรู้ต่างๆทั้งหมดอะครับ มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆฟัง ให้เพื่อนๆได้ดูในทุกๆวัน เท่าที่ผมจะทำได้นะครับผม เพราะผม เพราะผมก็เป็นคนชอบที่จะจะแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ที่ผมได้เรียนรู้มาอยู่แล้วครับ โอเค ส่วนที่ผมถ่ายผ่านตรงนี้ก็คือผมถ่ายผ่านช่องเอ่อถ่ายผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ แล้วก็อัดวิดีโอไปด้วย เพราะว่า มันสะดวกดีสำหรับผมสามารถที่จะแชร์หน้าจอได้ สามารถที่จะอัดวิดีโอได้อัดเสียงได้ไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นปลายแอลอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัย สามวันสองคืน เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็น น้ำตก ภูสอยดาวครับ เอ้ยน้ำตกตาดดาว ไม่ใช่ภูสอยดาว โทษที น้ำตกตาดดาว ซึ่ง สวยมากๆครับ สูงมากๆ แล้วก็สดชื่นมากๆ อันนี้จะเป็นสายรุ้ง ถ้าเราไปช่วงเวลาที่เหมาะสมครับ จะมีสายรุ้ง อยู่ที่น้ำตก อยากให้เพื่อนๆลองไปเที่ยวกันดูนะครับ อุทยานแห่งชาติป่าคา เพราะว่าในตัวอุทยานมันจะมีหุบเขาล้อมรอบ แล้วก็มันจะมีคลื่นสัญญาณที่ที่อยู่จุดเดียวครับ ที่สามารถมีคลื่นโทรศัพท์ที่โทรได้ แล้วก็จะมี ถ้ำธาราวสัน จะมีค้างคาวอยู่ข้างในนี้ครับ นี่คือภายในตัวอุทยานศรีสัชนาลัย ก็จะเป็นมีบ้านพัก มีลานกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปดู ถ้าใครยังไม่เคยไม่เคยดูคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้ให้ สุดท้ายก็อยากจะฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดแจ้งเตือนกระดิ่งต่างๆ ที่ช่องอ้ายสาร์นมาโดยตลอด แล้วก็ ผมจะพยายามนำเสนอคลิปต่างๆ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับด้านออร์แกนิก ต่างๆ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆ ที่บ้านเกิดเมืองนอนของผมก็คืออำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย ผมก็จะพยายามถ่ายทอดต่างๆ มาให้เพื่อนๆรับชมกัน ได้ดูกันในทุกๆวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไร อันนี้จะเป็นร้านของผม จะอยู่ติดถนน ซึ่งมันไม่ใช่เป็นถนนสายหลักนะครับ จะเป็นถนนสายรอง ประมาณนี้ครับ แล้วผมอาจจะหาเวลาถ่ายคลิป อัดคลิปไปแอลสุโขทัย อี พี สอง ในเร็วๆนี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่กดติดตามกันมา สองร้อย กว่าคน ขอบคุณครับ อนาคตก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะให้มีผู้ติดตามสัก หนึ่งพัน คนครับ ก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ